สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกชมพูภูคากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชมพูภูคาของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญนะคะตา TW ค่ะ เราก็จะใช้เป็นสีชมพูขอบทอง ตัดออกมา4เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็จะรวบริบบิ้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีขอบทอง เราจะใช้ด้านนี้ค่ะ แล้วพับลงมา 10 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นเราก็จะทำฐาน4นะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้น ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ใช้เส้นที่2ค่ะ คือเส้นนี้คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ ต่อไปนะคะ เส้นที่3จะทำการคล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ หันให้ถูกทางนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะมาลอดทางซ้ายมือของเส้นที่1ตรงนี้ จากนั้นก็กางริบบิ้นนะคะ ให้เป็นช่องแบบนี้ แล้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ให้ดูนะคะ ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ทั้ง4ด้านเลย เราจะใช้เส้นที่สั้นด้านหน้าค่ะ เส้นนี้เราจะพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างค่ะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ดึงให้กระชับ ต่อจากนั้นเราก็จะหันริบบิ้นมาฝั่งนี้ให้ดูนะคะ ริบบิ้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ นี่นะคะ จะลอดไปที่ช่องแรกจะมีช่องทั้ง4มุมเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาริบบิ้น รอดแบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้ง4เส้น พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นนี้ค่ะ ข้างบนเป็นเส้นแรก พับริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วม้วนไปทางซ้ายมือ ม้วนวนอีกหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นหันริบบิ้นให้เป็นลักษณะแบบนี้ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ ทีนี้ดึงก็ค่อยๆนะคะ ม้วนริบบิ้นให้ลงมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ ม้วนไปทางซ้ายมือรอบหนึ่งแล้วม้วนอีกรอบนะคะ แล้วก็ทำริบบิ้นให้หงาย เสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เรามาค่อยๆจัดกลีบนะคะ ให้สวยงามค่ะ ให้เขามีมุมตรงข้างบนนะคะ ชนกัน ซึ่งเป็นมุมแหลมๆค่ะ ชนกันตรงกลางนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะทำริบบิ้นเป็นกลีบข้างบนนะคะ คือเส้นนี้ดึงสักหน่อยนะคะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นลงมา เสียบเข้าช่องด้านหลังนะคะ จะเป็นกลีบบาน แล้วก็ดึง เวลาดึงเราก็พยายามดึงตรงนี้ด้วยค่ะ เพื่อให้ตรงเกสรหรือกลีบด้านในของเขาชิดนะคะ เหมือนเดิมดึงให้เขาชิดเข้ามาตรงกลางค่ะ แล้วโค้งไปด้านหลังเสียบนะคะ ในขณะที่เสียบก็ให้จัดตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงในลักษณะแบบนี้ เป็นเหมือนกลีบด้านในมีเกสรที่แฉกออกมาเป็น4แฉกและด้านนอกนะคะ ก็เป็นกลีบบานเล็กๆ ต่อจากนั้นด้านนี้ค่ะ เราจะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดกัน พอเราตัดเสร็จนะคะ ตรงนี้ให้เราเอาเทปใสหรือสกอตเทปนะคะ มาแปะเพื่อไม่ให้ริบบิ้นกระเด็นออกนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ที่เป็นริบบิ้นส่วนที่เกินเราก็ตัดออกให้หมด ตรงไหนนะคะ ที่ดูแล้วมันไม่สวยเราก็สามารถดันแล้วก็จัดเขาได้ค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกชมพูภูคาสวยงามนะคะ สีละมุนมากๆเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ